สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮาก็มาเอาเสื้อเห็ดพี่น้องเอ้ย
นี่
เป็นเฮือนเห็ดเพิ่น เพิ่นจะใส่กระสอบให้
เราไข่แหละ มีแต่เราสิอัดพาให้ซุมเจ้าแล้วบัดนี้ เออ
ให้เบิ่งนำแหน่ เออ เสื้อเริ่มลามแล้ว
เสื้อมันเริ่มลามเลย
เลือกเอาอยู่
เอาคอมันใส่อีก มันก็สิคือแล้ววะ
เลือกเอาอยู่ เอาเท่าไหร่ก็ 50 บ่
50 ก้อน อันไข่ออกนี่ บัดเวลามันเป็นก็เก็บเลยบ่
ให้หดน้ำแล้วบ่ส่ำนี้นะ
เอาเมื่อหนึ่งจะกระหดแล้วนี่ เขาคอยเปิดออกกระหดแล้วนี่
เออ
เพราะว่าเสื้อมันลามหดเบิดก่อน
กำลังเอาออก ก็เอาออกมาเช้านี่
50 ก้อน
ของมันจะเห็นแล้วเลย
เมื่อก็เห็นแล้วก็ใส่แล้วแหละ บ่ยากดอก <laughs> เอา 50 ก้อนซะ พอได้กิน เก็บแกงกินแน่ แน่นั่นแหละ
ยังเฮ็ดตลอดบ่เนี่ย
บ่ อย่าเฮ็ดได้
อย่า
เออ
รอบสุดท้ายแม่นบ่
มีแต่ เออ เก็บอันเก่ามัน มีแต่ปาเก็บเลยบัดนี้
ก้อนหนึ่งนี่เก็บได้จักเดือนนี่นะ สมมุติว่าเฮ็ดรอบหนึ่งหั้นนะ มันจั่งเบิดเสื้อมัน
เดือนกว่าหา 2 เดือนนั่นแหละ
เออ
เล่นตอนนั้นจะข่อยเฮ็ดตั้งแต่แรกเกี่ยวข้าว โอ้โห ยัง ข้าวมันนั้นก็ยังออกอยู่เลย
ยังได้เก็บอยู่เนาะ
เดือนปลาย เดือนปลาย
เขาว่านี่เย็นเนาะ
เย็นแฮง
กระสอบเจ้าไปซื้อมาบ่
บ่
เขาบ่ได้ซื้อมา
มาแวะเบิ่งซื่อๆ ว่ายันมันอันนั้นบ่แล้วบัด
บัดมื้ออื่นเฮาขึ้นมาจะมาส่งค่ะ
พี่น้อง หดอีกนี่จักมื้อจั่งกะว่ามันสิออก ว่าจักทิศ ประมาณจักทิศตัวนะ
อันเจ้าเมื่อนี้
แม่น
ทิศหนึ่ง ทิศปลายพุ้นใด
เออ หดสามเวลาบ่
แม่น เที่ยงแลงเนาะ
เที่ยงแลง
นี่คือรอบสุดท้ายแล้วแม่นบ่ ป้า แต่พี่น้องยังออกอยู่ได้นี่ มาเลาะฟาร์มเห็ด
หลายเทื่อเลยจังนั้นนะ ไม่ เราเฮ็ดตั้งแต่แล้วเกี่ยวข้าว โอ้โห ก็ทำสุดเลย สามแผงแล้วนั่น
เออ
แม่นบ่ ยังออกอยู่ โอ้ ก็ 3-4 เดือนพู้นแหละนี่
บ่ มัน
มันก็เพื่อสิออก
เดือนปลายนะ
เดือนกว่า เพื่อมัน
2 เดือน
เพื่อเชื้อสิลามเด้
เออ เพื่อเชื้อมันสิลาม
อ๋อ
ได้เดือนปลายแล้ว สิฮอด 2 เดือนแล้ว ยังจักมื้อเลยสิฮอด 2 เดือน
ฟาร์มเห็ดพี่น้อง
ยังออก ยังพอได้ขายดีอยู่แล้วเบิ่งนี่เนาะ
เออ มีเท่าใดก็บ่เหลือได้ เฮามีแม่ค้าประจำเลย
เออ
อ๋อ แม่ค้ามาซื้อประจำเนาะ
มีแม่ค้าประจำเท่าใดเขาก็เอาเบิด
แต่ว่าเฮาอยากซื้อเล็กน้อยนี่ก็ได้ นี่พอได้เก็บอยู่
ขายมัน พอเขามาเอาไปกันซื้อไปขายก็ขาย
วิธีต้มเชื้อ
มันหลายขั้นตอน มันก็บ่ยาก เขาก็ยาก บ่หยังก็บ่ยากดอก
อยู่ที่ผู้
คันผู้เฮ็ดเป็นว่าซั่น
อยู่ที่ผู้เคยเนาะ
เออ คันผู้เคยแล้วก็บ่ยาก
เจ้าเฮ็ดมาจักปีแล้วซะ พัดเฮ็ด
มาอยู่นี่นี่ 5 ปี อยู่บ้านน่ะเฮ็ด 2-3 ปีแล้ว เกือบ 10 ปีเลย
เกือบ 10 ปี
มันบ่
เออ
เจ้านี่ว่าสิไถมันเบิดเลย ว่าสิเกิดมันออก
เอาเมือแล้วก็ถอดออกแล้วก็หดน้ำบ่
แม่น
อ๋อ
เดี๋ยวสิหาเลือกเอาตัวมันงามให้
อ๋อ
วานนี่ก็ไปส่งเขาอีกวานนี่นะ มะเขือวานนี่ เอาหลายนะ 300 300 400
แม่นบ่ตาเนาะ
เออ บ่ แม่ต้านะส่งตั้งแต่เฮิงแล้ว
เออ
ส่งของลาวน่ะจนได้ 2 ทิศ 3 ทิศเลยไปส่งให้ลาวแล้วนี่
บ่แม่นมันออกแล้วบ่จัก
เออ มันออกจนเทื่อที่สองแล้ว
เออ ลาวเอาจักก้อนซะ แม่ตา
200
ไปเดี๋ยวส่ำนี้ซะก่อน ปีหน้าจั่งค่อยว่ากัน
ปีหน้าจั่งว่าใหม่บ่
แม่น มันก็นั่นแหละเด้ มันก็หล้าแหละเขาเจ้าว่า
เออ ก็แม่นอยู่
มันหล้าแล้ว
กำลังเต็ม
เขาว่าต้มตากแดดแม่นอยู่บ่
บ่
ยังมันยัง
ต้มตากแดด โอ้
หากเว้าได้อันนี้นะ
ต้มตากแดดบ่น่ะแม่นอยู่ หม้อข่อยน่ะอยู่กลางแดด
หม้ออยู่กลางเดิ่นน่ะ คนก็บ่ตากแล้วใช่ไหม
บ่ตาก
เว้า ว่าตลกอีกแล้ว
อ๋อ บ่เกี่ยว
เอ้า บ่คือ
บ่เกี่ยวดอก
บ่ต้มตากแดดว่าซั่น โอ้ย
หม้ออยู่แดดน่ะแม่น
ถามสองรอบแล้วมารอบที่หนึ่งถามเราอีกนะ
ถามแม่เฒ่าเพิ่นนั่นแหละ ห่วย บ่แม่นนะ ลาวว่าสิไปต้มตากแดด <laughs> คนก็บ่ได้ตากแล้ว หม้อลาวอยู่กลางเดิ่นคือว่าอยู่
แม่น ว่าสิไปต้มสิไปคุมมันอยู่ในแดด ห่วย บ่แม่นดอก
มันหลายขั้นตอนเนาะ
เอากันมันมีว่าไงกับเพื่อแล้วนี่ห้าขั้นตอน เพื่อสิจบอันหนึ่งนี่
ขั้นตอนแรกคือเฮ็ดหยังไง
ตอนแรกก็อบเฟือง
อบเฟืองซะก่อน
เอาเฟืองนี่ไว้แช่น้ำหมักให้มันเน่า
น้ำหมักนี่คือน้ำอิหยัง
น้ำธรรมดาเฮานี่แหละ
ให้มันเปียกมันชุ่ม
ให้มันเปียก ให้มันเน่าแบบเน่าปกติ
จักอาทิตย์บัดนี้
แช่ไว้อาทิตย์หนึ่ง
เออ แช่เฟืองก่อนอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอามา ก็มาผสมใส่ฮำบัดนี้ เอาฮำมาใส่ ใส่ฮำแล้ว แล้วก็อัดใส่ถุงเลยเป็นก้อน อัดใส่นี้แล้ว แล้วก็เอาไปนึ่งบัดนี้
นึ่งอีก
เออ เอาไปนึ่ง นึ่งแล้ว แล้วก็มาใส่เสื้อมันบัดนี้ จบ
เออ
จบอยู่ใส่เสื้อ
แล้วว่าห้าขั้นตอนก็แม่นอยู่
เพื่อสิแล้วชุดหนึ่ง จะว่าจะก้อนหรือว่าจะคนออก คนออกเลยนะ
โอ้โห
ได้ 30
ได้ 30 ได้อีกสอง เย็นเลย
หลายคนก็หลายเว้าได้ เว้าเรื่องนี้ ผู้เขาเจ้าบ่จักเทื่อก็เว้าไปเรื่อยๆ
เอ้า แม่นอนยังของใจนะ
แม่นเสื้อพวกเขาเจ้าบ่จักมันเขาเจ้ามักเว้าดอก พวกได้
เอ้า มันแม่นอยู่บ่ ยังนอนคิดอยู่เลย สิต้มตากแดดเฮ็ดหยัง ยังคิดอยู่
ผู้เขาเจ้าบ่จักมันเขาเจ้าสบายมักเว้า ผู้เขาเจ้าฮู้จักแน่เขาเจ้าก็บ่เว้า เขาเจ้า
<laughs>
ฮู้จักแน่ บ่ฮู้จักแน่นะ ว่าเพิ่นจะเว้าแหละ
มาแล้วก็ถามลาวแต่มื้อนี้ต้มตากแดด โอ้ย ลาวว่า ก็บ่ได้ตาก <laughs> เจ้าของบ่อยู่ว่าซั่น ขึ้นนั่นปากซองอะเนาะ
ถามมันไปถามเฮือนนี่
แม่น
ไปต้มตากแดดเนาะ ผู้ต้มมันปลูกใจเลย
นั่นแหละจังหวะ อ้า มันเฮ็ดยากปานนั้นบ่ ยังเว้าอยู่ อันนี้ก็ถือว่ายากสมควรอยู่นะ ตามขั้น ห้าขั้นตอน
ว่าแล้วมันยากสำหรับผู้
ผู้ที่บ่ได้ลงมือ
ยากครับ ผู้บ่เคย
บ่เคย
หากผู้เคยแล้วนี่ลำบากว่านี่นะ มันลำบากว่ามันตื่นเดิกลุกเช้านะ นอนเดิกผัดลุก
ลุกเช้า
เออ นอนเดิกลุกเช้า
<laughs>
ลุกนี่ตี 2 ตี 3 แม่นได้ลุกเลยนี่
แล้วมาเก็บเห็ดนี่
บ่ ตอนเห็ดนี่
เออ
ตี 2 ตี 3 แม่นได้ลุกเลย
เฮ็ดจั่งใดแล้ว ตี 2 ตี 3 เฮ็ด
ลุกมานี่แหละ
ลุกมาอัดมานึ่ง ตอนนึ่งแล้วมันได้ลุกเดิก ตอนนึ่ง ตอนอัดถุงมัน ตัวนี้ต้องได้ลุกแต่เดิก บ่ลุกเดิกบ่ได้ มันต้องมีเวลาของมัน เพื่อได้นอนก็หน่อย 8 9 โมง 9 โมงเทื่อก็ 10 โมง ตามแต่บางมื้อ
เขามีใส่อันขี้แกบนำเนาะ
ฮำ
ฮำ
ฮำบ่แม่นขี้แกบ
เออ ใส่ห้ำ อันเชื้อมันนี่เจ้าไปซื้อมาต่างหากบ่
แม่น สั่งบ่อนมันน่ะ เขาเจ้าสั่งมาแต่ไทย
อ๋อ เชื้อมาแต่ไทย แค่อันอัดแต่เฟืองกับอันนี้ผสมอันนี้เองเนาะ
เครื่องมันมาแต่ไทยเบิด แถวเฮานี่บ่มีจักอันถืก
ฝาอัดอีหยังมันก็มาแต่ไทยเบิด
แม่น บ่มีอีหยังถืกแถวเฮา บ่มีอีหยังสิหาได้เครื่องมัน
แล้วพอดีเฮามามื้ออื่นเฮาก็ถอด เฮ็ดมื้อแลงอยู่ มื้ออื่นจะเอาขึ้นมาส่งลาวก็ได้
เออ นั่นน่ะก็ได้ เจ้ากายมายามใดก็เอามาส่งให้ก็ได้
แม่น กายดุอยู่ดอกนะ มันส่ง คือเมือแล้วก็เปิดปากถุงไว้น่ะบ่
เออ เอาฝามันออก เอาอันนี้มันออก
เอาลงใส่ไหโอ่ง
มันก็ โอ้ย มันก็น้อยโพดแล้ว
เออ <laughs> แล้วว่าก็เฮ็ดโฮงไว้
เออ เฮ็ดเป็นโฮงน้อยๆไว้ก็ได้ ของเขาอันเมตานะกัน ลาวก็เฮ็ดบ่ได้ใหญ่นะ ห้องเฮือนน้อยๆหนึ่ง บ่พอห้องซ้ำ ส่ำ 2 คูณ 2 เมตรนี่
เออ
บ่ฮอด 2 คูณ 2 ซ้ำบ่จัก
ของเฮาน้อยๆนั่นเองก็ โอ้ย ง่ายๆ
เออ 50 ก้อนนี่ก็ง่ายแล้ว อันนี้แพตั้ง เอาแพตั้งมาน้อยๆ น้อยๆก็ได้ เออ
ก็พอได้เงินย้อนอยู่ได้ ปลูกหลายๆ
เออ คันปลูกหลายส่ำนี้นะพอได้ใช้อยู่
เออ เดี๋ยวเงิน
มื้อหนึ่งนี่ได้เท่าใดขาย
ตามแต่มื้อมันได้ก็ช่วงแรกๆ ช่วงน่ะ
ว่ามันออกหลายๆแท้ ได้จักโลนี่นะ ว่า
มื้อหนึ่งนะ
แม่น
ช่วงมันออก ช่วงมันออกสุดแรกๆว่าซั่นซะ บ่ได้ว่า 10 โล บางมื้อได้เป็น 100 โล
โอ้โห
บางมื้อก็ 60-70 เดี๋ยวนี้มันได้บ่หลาย เดี๋ยวนี้มัน
เออ
เหิงเลย
มันเริ่มอยากถอยแล้วเนาะ มันเริ่มอยากเบิดแล้ว
เพิ่นสิเอากระสอบให้ก่อน
เออ
เดี๋ยวนี้มื้อละ 10 มื้อละ 10 ปลาย มื้อละ 20
พี่น้อง ป้องปาย เย็นขนาด
ลาวก็ขายนำแล้วก็เฮ็ดส่งตลาดพี่น้องเอ้ย นี่คือฟาร์มเห็ด พอได้เงินใช้ พอได้เงินเก็บพู้นแหล้ว บ่ว่าแต่เงินใช้เด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยากได้ก้อนแบบขาวๆนั่น
เบิดซื้อเอาแล้ว
มันเบิดเชื้อแล้วขนาด
เออ
เออ นั่นนี่วะ ข้อยนึกว่าจนก้อนขาวจังขายได้นี่
มันสิเบิดแล้วนี่นะ แล้วก็ยังออก
เห็ดลาวให้อยากออกแบบสีมันน่ะเนาะ
ตะกี้ลาวเฮ็ดอยู่บ้านหัวบ่อนะ ลาวใส่ตารางเฮือน
อ๋อ นี่มาเอาเมียอยู่บ้านนี้
ปาเถอะพี่น้องเอ้ย เลาะฟาร์มเห็ดมื้อนี้ก็เลยได้
มื้อนี้ได้ นั่นแหละ FC หลายคนก็ยังแบบถามกันเข้ามา
นี่ๆ พี่น้องมันออก
คือบ่ซื้อ
นี่พี่น้อง นี่มันออกแบบนี้ นี่หน่อยนี่
กำลังเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ นี่ๆๆ ตัวนี้งาม
เออ
อยู่หนองแต้ เขาเจ้าก็เอาซื้อเอาไปหนองแต้กะ
ไผ
ยังบ่จักชื่อลาวะ
เฮือนทางใดน่
คนอยากเตี้ยๆ ดำๆ เนาะ
เจ้าไปส่งบ่หรือ
อ้าย ชื่อของอ้ายข้อยนั่นน่
ะ เออ
ชื่อหยัง ใกล้ๆ ฮ้านตาคงนั่นแหละ ใกล้ๆ นั่นแหละ
อ้วนๆ แน่บ่
เออ อยากเป็นกะโตน้อยนึงดอกนั่นน่ะ กะโตแบบคนออกจากกึดๆ หัวอยากล้านๆ น้อยนึง
ไผล่
อันนั้น
เออ
อันหยังว่า เฮือนแคมเฮือนบ่าวคง อันคงเหนือนี่แหละวะ
เออ คงฮ้านขายเครื่องนี่แหละ
เออ
ใกล้ๆ หั่นแหละ
พ่อใบหั่นแหละ ฮู้จักอยู่ ผู้คนกึดๆ แน่นะ
เออ
<laughs> มีกะโตแน่ดอกคนนี้
ตะกี้ลาวขายตลาดน้อยคือว่า
บ่ ตาโดว่าจัก
เออ
ตาโดนั่นน่
ะ
ตาโดว่าคนอยากเตี้ยๆ แน่เนาะ
เออ
ลาวจักก้อน
เท่าไหร่วะ 500 บ่วะ
ป๊าด 500 ก้อนเลย ไปก็อยู่ซื้อเนาะ
เนาะ มันก็เป็นธุรกิจหนึ่งแล้วแหละ ปลูกหลายปานนี้นะ เป็นสร้าง
ถืกปีมันได้ก็ได้ ปีมันบ่ได้ก็ปี คือปีนี้มันบ่ได้ปานใดปีนี้
ปีนี้ยังว่าบ่ได้
บ่ได้เลย แต่ว่าสำหรับแต่เก่านี่
ได้หลายกว่าบ่
หลายกว่า บ่ต้องว่าขี้โม้ พวกช่วงแรกๆ คือซุมข้อยปลูกนี่ เดือนหนึ่งเดือนแรกนี่ได้ 10 กว่าล้านเลย เดือนแรกนี่
10 กว่าล้าน เป็นเงินบาทเท่าไหร่เนาะ
ประมาณ 3-4 หมื่นพู้นแหละ
2-3 หมื่น 4 หมื่นพู้นแหละ
แค่เดือนแรกเนาะ
มันออกเดือนแรกแม่นบ่
ออกเดือนแรก ช่วงมันออกใหม่ว่าซั่นซะ
แม่น
คือมันเหิงอันนี้มันก็ได้น้อยบัดนี้ ช่วงมันออกใหม่ๆ นะ เดือนแรกก็ได้เป็น 10 กว่าล้านเลย
แต่น้ำเชื้ออิหยังมันนี่แพงอยู่บ่
มันบ่แพง นี่มันแพงนำถุงยางนี่
แพงนำถุงยาง
เออ แพงนำถุงยางมันนี่
เขาขายเป็นสอบบ่นี่
เขาขาย เออ มันมาเป็นปึกเป็นปึก
เออ
ปึกหนึ่ง อันนี้นะว่าก็สองใบต่อบาทอันนี้
เออ
เออ สองอันนี่ต่อบาทหนึ่ง อันนี้ก็คู่ละบาทนี่ คอกับฝามันนี่คู่ละบาทนี่
จุพรก็จะเอาให้ เออ เอามาคืนหั่น
มันจั่งให้เอาคืนนั่นแหละ ตัวนี้แล้วปัญหามัน
คันบ่คืนแล้วก็ไล่เป็น 9 บาทละว่าเด้
อันเอาทางไกลไปก็เขาเจ้าบ่คืนก็ไล่ 9 บาท ไล่เอาคอตัวนี้คืนเด้
แต่นี่เขตเข้าใกล้อีกเนาะ
เฮือนเทิงพู้นก็มี บ่อนสามแยกอยู่เทิงสุดพู้น
อ๋อ
เฮาไปเบิ่งอยู่ ลาวบ่ได้ขายอยู่นี่แต่ว่า
ก่อนมานี่ ลาวบ่ได้ขาย
ลาวบ่ได้ขายนะ ลาวขายแต่เห็ดลาว
ลาวขายแต่เห็ด
ครับ ลงมานี่ก็ใต้สุด อยู่แคมใกล้ๆ ซ่อนห้วยพู้น
เออ เห็นอยู่เขาเจ้า เห็นตอนช่วงเขาเจ้าอันนั้นเด้ หมักเฟืองนะ เห็นอยู่
เออ นั่นแหละ อันนั้นก็อ้าย อันนั้น ผู้นี้น่ะน้องอยู่พี้นะ
เออ
มีแต่พี่น้องกันเอง
เออ มีแต่พี่น้อง
แจ้งว่ามาเฮียนนำเจ้านี่ มาเบิ่งอิหยังก็ได้
พี่น้องกันเนาะ
ปีนี้ก็เขายาผู้หนึ่งหั่นก็ บ้านนี่ก็แม่นก็สี่คนก็แม่นก็
นะพี่น้องเอ้ย
อยู่ศรีวิไลก็แม่น อยู่ศรีวิไลก็อ้ายผู้พุ่น มีแต่เอื้อยน้องข่อยตอนนี้นะ
เออ
มุ่งมิ่งแถวมื้อนี้แม่น
มันก็เป็นธุรกิจที่ทำเงิน
เดี๋ยวนี้ปีนี้หาขายแต่แนวเดียว ขายแต่มันราคาขึ้นปีนี้ เดี๋ยวนี้มันขึ้นแล้ว เดี๋ยวนี้โล 12 แล้วทุกมื้อนี้
เห็ดนางฟ้านี่
เออ แต่เก่านะ บ่เคย
ขึ้น เจ้าขายกับโล 12 บ่ แม่น เฮาซื้อเทื่อหนึ่ง
แต่ช่วงนั้นมัน
เฮาซื้อมื้อใดเนาะ มื้อ
ถืกโล 10 บ่ เออ โล 12 แล้ว
12
12 แม่เจ้าขายให้
แม่น ขายแต่ว่าปีนี้มันราคามันแพงแน่ปีนี้นะ หากเห็ดมันบ่หลายส่ำเก่า ปกติแต่ละปียังสิสองคอก ปีนี้เอาคอกเดียว
เนี่ยเนาะ
ลาเลย
ก่อนบัดนี้ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง
จะสิเอาเมือได้บ่
จะสิเอาเมือได้บ่
<laughs>
ยัง เอาว่าคือสิได้กับเพิ่นเด้อ ได้
เออ ได้เลยก็ได้
ได้เลยเนาะ
ได้